ต้นเสียงเดินตามไป อะไรนะ
ส้มเช้งมาถึงบ้านแม่กิ่งแล้วนะคะ มาถึงเอาตอนสองทุ่มสองทุ่มกว่าเลยค่ะเพราะว่า ไปส่งก่อนเนาะ ครับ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 แต่ไม่เอาข้าวส้มเช้งกินนะลูกนะ เออเออไม่เป็นไรลูกตกใจตกใจมาดูกันนะคะเด็กๆตระกูลทองมาดูกันแต่พอได้ยินเสียงส้มเช้งร้อง ก็เลย ก็เลย แยกย้ายกันหมดเลยค่ะ ป่ะป่ะป่ะแต่ไม่เอาข้าวให้กิน
โดน ดูดูผมเสียง แสดงว่าเขาชอบแสงสว่าง ไม่ร้อง ต้องเรียกแล้วเขาจะร้อง จะออกมาจะออก ส้มเช้งทำอะไรลูกฮะ ไม่มุดนะไม่เอาเจ็บจมูกรู้ไหมลูก ฮะ หนูเจ็บจมูกนะ
ตอนนี้ให้ส้มเช้งนั่งพักผ่อนแล้วนะคะ นั่งนอนพักผ่อนอยู่ในกรงค่ะเพราะว่าแม่กิ่งยังไม่ได้เอาน้องไปตรวจสุขภาพเนาะก็เลยเอาน้องไว้ในกรงก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แม่กิ่งก็จะพาน้องไปหาหมอค่ะ มาตอนแรกๆก็ มุดเออมาตอนแรกๆก็มุดค่ะมุดกรง มุดกรงอยากออกจากกรง แต่ตอนนี้ไม่มุดแล้วค่ะแต่ว่านั่งส่งเสียง ส้มเช้งนั่งส่งเสียงอ่ะลูกฮะ น้องเออ ส้มเช้งปลอดภัยนะลูกนะ ส้มเช้งไม่ต้องกลัวนะลูกเอออยู่กับแม่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาหมอกัน พรุ่งนี้ไปหาหมอกันนะลูกนะ เขาให้จับให้อุ้มอยู่นะคะมีมีจับมีอุ้มอยู่แต่แม่กิ่งก็ยังจับไม่ค่อยเป็นค่ะจับไม่ค่อยเป็น บอกตรงๆว่ายังดูแลไม่ค่อยเป็นค่ะเพราะว่ามือเขาก็หงิกเนาะ มือหน้ามือหน้าเขาหงิกหงิกหงิกพับเข้าคล้ายๆวิเศษเลยค่ะทั้งสองมือเลย แล้วก็ขาขาหลังเขาก็จะเป็นแบบแบะๆไงไม่รู้แม่กิ่งก็บอกไม่ถูกแม่กิ่งก็เลยเอาไม่เป็นเลย ตอนมาแรกๆเอาไม่เป็นเลย แต่ว่าหน้าตาของน้องอ่ะ เออ ถึงแม้น้องจะเป็นแบบนี้มาสี่ปีแล้วแต่ว่าหน้าตาน้องจะคล้ายๆวิเศษเลยนะคะ คือตานี่จะยังใสปิ้งอยู่แล้วตัวก็อ้วนท้วน ตัวก็คือเขาจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะแล้วก็ตายังใส ตายังใสอยู่ครับ แม่กิ่งก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ยังไม่แน่ใจค่ะยังไม่ได้ดูตรงนั้น แต่หน้าตาน่าจะเหมือนเด็กผู้ชาย ลืมถามแม่เกียงด้วยสิว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย มือเขาจะพับงอหงิกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กิ่งก็จะพาไปหาหมอเสร็จก็จะพาเขา ลองนั่งเล่นอยู่ข้างนอกดูแต่คืนนี้ให้เขาอยู่ในนี้ก่อนค่ะ ให้เขาอยู่ในกรงก่อน ส้มเช้งอยู่ในกรงไปก่อนนะลูกนะคืนนี้นะ น้องๆก็มาเมียงมองกันนะคะ มาเมียงมองกันดูนะคะ คือน้องน้องจะเดินของน้องได้แต่น้องเดินลักษณะเอามือมือน้องจะพับเข้าไป พับงอเข้าไปอะค่ะ นะคะลักษณะนั้น เอออยู่นี่อย่าลูกนอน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  นอนเล่นนะลูกนะ เออไม่ต้องหาที่ออกหรอกเออส้มเช้งนอน ส้มเช้งนอนนะลูก เดี๋ยววันเสาร์น่าจะไปส่งให้แม่เกียงค่ะ เดี๋ยววันเสาร์จะไปส่งให้แม่เกียง เด็กๆตระกูลทองก็มาเมียงมองกันนะคะ มาเมียงมองกันแต่พอเจอเขาร้องก็พากันแตกออกไป กระเจิดกระเจิงแตกออกไปค่ะ ตกใจกัน ชีวิตของหนูชีวิตน้อยๆของหนูปลอดภัยแล้วนะลูกนะ ปลอดภัยแล้วนะไม่เอาอาหารให้กินน้องก็ยังไม่กินนะคะ แม่กิ่งก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไรกันอะไรมากเพราะว่าแม่กิ่งก็ไม่ได้คุยกับเจ้าของเขาโดยตรงเนาะ ก็มีแต่แม่เกียงเขาพูดให้ฟังคร่าวๆว่าน้องเป็นอะไรยังไง แต่เห็นแล้วสงสารค่ะน่าสงสาร เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็เลยให้เขาอยู่ให้เขาอยู่ให้เขาพักก่อนพักก่อน แม่กิ่งก็เลยยังไม่ยังไม่ทำอะไรกับเขามากก็เลยให้เขาพักผ่อนก่อนค่ะ ให้เขาไม่ ไม่ดิ้นไม่ไม่ดิ้นหนีไม่อะไร ให้เขาคุ้นชิน แม่กิ่งก็จะปูเบาะให้น้องค่ะปูเบาะให้น้องนั่งให้น้องนอนเนาะเพราะว่า น้องจะเอาขาเอามือน้องเป็นถูลากซะส่วนใหญ่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูอีกทีนึงว่าน้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตรวจสุขภาพกันก่อนนะลูกนะ นะ เออ นอนซะลูกนอนซะนะแล้วเดี๋ยวกินข้าวนะ กินข้าวแล้วก็นอนนะ รู้ไหม แม่กิ่งก็เตรียมกระบะทรายอะไรให้น้องอยู่นะคะ กระบะทรายแล้วก็แม่กิ่งก็เลือกกระบะที่ไม่ไม่ไม่สูงมาก ลักษณะแบบนี้ค่ะ ปูผ้าให้น้องหมดเลย งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ